เป็น T ร้อยครับผม แต่งสไตล์คล้ายๆบาร์กนะครับ ลักษณะก็คือเราจะต้องทำล้อหลังให้เป็นขอบ สิบหก นิ้วครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ใส่ยางสไตล์วินเทจแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าครับเราเป็นล้อขอบ สิบแปด เหมือนเดิมฮะเห็นไหมฮะ แต่ว่าเราก็เปลี่ยนยางใหม่นะฮะผมใช้เป็น เอวอน นะครับ แล้วก็บังโคลนเราก็ต้องทำให้มันยาวกว่าเดิมแบบนี้นะครับ สีถังคันนี้ก็ ทำใหม่ครับ นี่เป็นโลโก้ Triumph ลายคาดเส้นเล็กๆนะครับ น้ำเงินขาวนะฮะ แฮนด์มุมนี้จะเห็นนะครับว่าเป็นแฮนด์ของที่ร้านนี่แหละ แต่ว่าเราเลือกใช้เป็นแฮนด์อีกทรงหนึ่งนะฮะ กว้างกว่าเดิมนิดนึง นะครับ ท่าขี่ก็จะเปลี่ยนไป มายังเป็นไมค์เดิมฮะ ไฟหน้าตัวนี้ก็ไฟเดิมนะครับ เก็บรายละเอียด ที่เหลือแบบนี้นะครับ เนี่ยนี่คือ T ร้อยนะครับเพื่อนๆนะ แต่งสไตล์ที่แบบว่าน่าขี่มากครับ มือเบรกมือคลัตช์เราเก็บสีดำให้นะฮะ เปลี่ยนปลอกแฮนด์ด้วย มุมนี้ก็จะเห็นว่าเราก็ตัดท้ายไปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเราให้เบาะยาว เพราะว่าเขาเน้นคนซ้อนด้วยนะครับ แบบนี้ครับ เปลี่ยนบังโคลนหลัง นะครับ แล้วก็ ไฟเบรก ไฟเลี้ยวอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ โช้คหลังตัวนี้เป็น Öhlins นะฮะ ตัว หมื่นเก้าพัน อ่า หมื่นเก้าพันแปดร้อย นี่ ท่อก็เป็นของที่ร้านครับ ตัวนี้เลือกเป็นสีเงินนะครับ เอามาใส่อยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน ครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาฟังเสียงกันด้วยนะครับ ว่าจะประมาณไหนนะฮะ ทรงนี้ต้องบอกเลยว่าขี่มันมากครับ ขี่สนุก แล้วก็ได้ความคลาสสิกด้วย ประมาณนี้เลยนะฮะ เก๋าๆเลยครับผม เสียงรอบเดินเบาครับ นุ่มๆ เดี๋ยวเปิดคันเร่งหน่อยฮะ